ส่วนกรณีที่จิรัฎฐ์ออกมาปูดว่ามีผู้ช่วยรัฐมนตรีชวนเข้าพรรคใหม่แล้วเสนอเงินให้ 20-30 ล้านบาทแต่คุณจิรัฎฐ์แกบอกแล้วว่ารัฐมนตรีชื่อทอทง
อืม
มีจริงไหมไอเสนอเงินเนี่ยใช่
ธรรมนัสไงเขาพุ่งไปที่ธรรมนัส
ใช่คือคุณธรรมนัสไม่ได้อยู่พรรคคุณอนุทินนะแต่นักข่าวก็ไปถามเชื่อไหมคะ
เออ
20-30 ล้านนะคะไปซื้อก้าวไกลเดิมนะคะ คุณอนุทินย้อนถามผู้สื่อข่าวว่ามันงูเห่าน้ำเลี่ยมทองหรือยังไงตั้ง 20-30 ล้านบาทก็พูดไปเรื่อยงูเห่านะคืออยู่เฉยๆนะไม่มีเหตุการณ์อะไรแล้วอยู่ดีๆไปบอกเขาอยู่พรรคนี้ไหมมาอยู่กับผมไหมนี่เขาเรียกงูเห่าแต่ของภูมิใจไทยไม่มีไม่เคยทำ ย้ำว่าของจริงมันสูงแบบนี้ไหมคะท่านอันนี้ก็หลอกล่อไงกะว่าให้คุณอนุทินแบบว่ามัวนัวไป
อ่า เพื่อจะร่วมประมูล
ไม่เผื่อจะหลุดอะไรออกมา <laughs> ไม่เคยทำเลยไม่รู้ เอ๊ะแล้วไอ้การเมืองหลังจากนี้มันจะเข้มข้นขึ้นไหมคะคุณอนุทินนักข่าวถามเข้มข้นเรื่อยๆแหละไม่ใช่เข้มข้นนะเราทำงานด้วยกันมาจะ1
อืม เสี่ยม
ปีแล้วให้เกียรติซึ่งกันและกันความเชื่อมั่นเชื่อถือซึ่งกันและกันก็เพิ่มขึ้นด้วยมีอะไรนี่ยกหูโทรหากันตลอดเลยค่ะ
อืม
นี่คือความรู้สึกของตนก็เชื่อว่าคนอื่นนั้นคงไม่รู้สึกต่างกันสักเท่าไหร่ ส่วนก้าวไกลบอกว่ายักไหล่แล้วไปต่อเลือกตั้งครั้งหน้าภูมิใจไทยจะสู้ได้ไหมคะโอ้ยถามแบบนี้เลย
อืม กล้านะ
พวกผมก็ส่งกำลังใจคือหมายถึงส่งกำลังใจให้พรรคก้าวไกลเพราะว่ายังไงก็เป็นสสเหมือนกันนะคะให้กำลังใจสมาชิกพรรคก้าวไกลให้เข้มแข็งส่วนแนวทางที่ตั้งใจไว้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จก็แล้วกันส่วนอีก4 ปีข้างหน้า การเมืองจะเย็นลงการขัดแย้งการต่อสู้การใช้ความรุนแรงการสาดสีวาทกรรมต่างๆคิดว่าน่าจะไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วล่ะคือตอนนี้ก้าวไกลติดต่อมาฝากเลี้ยงบ้างไหมคะถามดี <laughs> ยังไม่
อุตส่าห์วกกลับมาได้
กะว่าแกเผื่อแกเคลิ้มๆไงพี่
เพิ่งจะลืมไปแล้ว
ไม่มีแกก็ปฏิเสธนะคะการเมืองตอนนี้นิ่งที่สุดแล้วแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆนิ่งไป ส่วนที่ฝ่ายค้านเตรียมจะยื่นแก้กฎหมายยุบพรรคคุณอนุทินบอกว่าในฐานะนักการเมืองหัวหน้าพรรคเพราะพรรคการเมืองเป็นของประชาชนไม่ได้เป็นของกรรมการบริหารพรรค หากกรรมการบริหารพรรคไหนทำผิดควรจะลงโทษเป็นรายบุคคลไปไม่ใช่ยุบทั้งพรรคถ้าเป็นแนวทางนี้คุณอนุทินบอกเห็นด้วยแต่หากยุบทั้งพรรคก็ไม่มีทางชอบและส่วนตัวเคยถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองมาก่อนตอนที่อยู่บ้าน111นะคะไทยรักไทยส่วนที่ยืนข้างๆคุณทรงศักดิ์ทองศรีช่วยมหาดไทยเคยอยู่บ้าน109คือพลังประชาชน ถ้าทำได้เอามือผมไปเลย
ไม่ได้
อืม
อันนี้อนุทินสอบตก
อืม
หลักการของการยุบพรรค โดยเฉพาะยุคอนุทินและทรงศักดิ์นะ
อืม
คือหลักการให้กรรมการบริหารพรรคมีความรับผิดชอบ ไม่ใช่ใครทำผิดก็ลงโทษมาสิแล้วมึงจะเป็นกรรมการบริหารพรรคกันทำหอกอะไรล่ะ
แล้วถามว่าคะแนนที่เอกกรรมการบริหารพรรคหรือสสคนนั้นมันไปโกงมาเนี่ยพรรคคุณได้ประโยชน์ด้วยไหม
ตัวคุณได้ประโยชน์ไหม
พรรคคุณได้ประโยชน์ด้วยนะ
เวลาได้ประโยชน์จะเอาไว้เวลาลงโทษบอกลงโทษคนทำสิวะ
อืมอืม อืม
มันไม่โตไงคุณอนุทิน มันไม่มีวุฒิภาวะมันไม่ใช่ผู้ใหญ่มันไม่ใช่ผู้บริหาร กรรมการบริหารพรรค เราเรียกว่าผู้บริหารของพรรค
ค่ะ
ผู้บริหารของพรรคจะต้องมีใจที่ใหญ่มีสำนึกที่สูง ว่าเราจะต้องคอยสอดส่องดูแลนะ ในหมู่พวกเราเองนะ เพราะการยุบพรรคในรุ่นนั้นเนี่ยมันกระทำผิดโดยกรรมการบริหารพรรค
ค่ะ
และหลายตัวเนี่ยเป็นถึงรองหัวหน้าพรรคเลย คุณไม่มีสำนึกจะรับผิดชอบเลยเหรอ ความเป็นผู้บริหารมืออาชีพไม่มีเลยเหรอมีแต่ความรู้สึกอยากเอาตัวรอดเหรอ
อืม
นี่คือความอ่อนแอหนึ่งของอนุทินชาญวีรกูลในวิธีคิด
อืม